สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับเอฟอีกแล้วนะคะ กับคลิปสมาชิกค่ะ เป็นคลิป random นะคะ วันนี้เราจะมาในหัวข้อ ส่องความรู้สึกของเขาหรือเธอที่มีต่อคุณในตอนนี้ วันนี้เป็นบทที่สี่แล้วนะคะ แล้วก็คลิปนี้ไม่ต้องเลือกไพ่นะคะ จะเป็นพลังงานโดยรวมของทุกๆท่านที่เข้ามาดูคลิปในวันนี้นะคะ หากได้สิ่งที่ดีต่อใจเก็บเอาไว้เป็นกำลังใจดีๆนะคะ หากไม่ชอบก็ไม่จำเป็นจะต้องเก็บไปคิดใส่ใจนะคะ ถือว่าเข้ามาเล่นสนุกๆนะคะ เข้ามาฟังเรื่องราวสนุกๆ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ วันนี้จะใช้ไพ่ทาโร่ Mermaid Tarot นะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ ความรู้สึกของเขาหรือเธอที่มีต่อคุณในตอนนี้ เป็นอย่างไรบ้างคะราชาถือเหรียญ แน่วแน่ มั่นคง ความรู้สึก แน่วแน่ มั่นคง ไม่เปลี่ยนแปลง ไม่เคยเปลี่ยนแปลง ฉันยังคงเหมือนเคย ฉันยังคงเหมือนเคย เหมือนเดิม เสมอไม่เปลี่ยน แต่ก่อนเธอมีค่าในหัวใจของของฉันยังไง แต่ก่อนเธอเคยมีค่าในดวงใจของฉันยังไง วันนี้เธอก็ยังมีค่าอย่างนั้น ไม่เคยเปลี่ยนไปเลย เธอยังคงมีพื้นที่ที่พิเศษที่สุดในดวงใจของฉันเสมอ เป็นสิ่งดีๆในชีวิตของฉันเรื่อยไป ห้าเหรียญ เมื่อใดก็ตามที่ฉันทุกข์ทรมานใจ เมื่อใดก็ตามที่ฉันรู้สึกสูญสิ้นหนทาง เธอเป็นแสงสว่างนำทางให้ฉัน แสงสว่างกลางใจ ตะเกียงนำทางให้ฉันเสมอ เมื่อใดก็ตามฉันระลึกถึงใบหน้าของเธอ เมื่อใดก็ตามฉันคิดถึงช่วงเวลาแห่งความสุขที่เราเคยมีให้กัน ฉันลุกขึ้นมาสู้อีกครั้งและอีกครั้ง ได้เสมอเลย เธอช่างเป็นกำลังใจสำคัญสำหรับฉันเรื่อยมา ห้าไม้เท้า ฉันจะปกป้องเธอ ต่อให้ใครจะพูดจาไม่ดีถึงเธอ หรือต่อให้ใคร เขาจะพูดอะไรกับเธอก็ตาม ฉันจะพยายามปกป้องเธอ หกดาบ สี่เหรียญ ไม่ว่าใครจะคิดยังไง ไม่ว่าใครจะคิดยังไง ฉันอยากให้เธอรู้ไว้ เธอเป็นสิ่งที่สมบูรณ์แบบที่สุด และฉันกำลังมา ฉันจะมาแน่ๆ อยู่ข้างๆเธอเสมอไม่ไปไหน ต่อให้คนทั้งโลกไม่ชอบเธอ ต่อให้ใครจะต่อต้านเธอ ฉันเข้าใจเธอเสมอ ฉันรู้ว่าเธอเป็นใคร ฉันมองเห็นหัวใจที่แท้จริง เธอคือความสุขของฉัน คนใจดีที่สุดในชีวิตของฉัน ดวงอาทิตย์ที่เฉิดฉาย รอยยิ้มที่สว่างเจิดจ้าที่สุดที่ฉันเคยพบ และจะเป็นเพียงหนึ่งเดียวที่ฉันรักได้อย่างยิ่งใหญ่เท่านี้ เป็นสิ่งเดียวที่ฉันอธิษฐานและร้องขอถึง เป็นคนเดียวที่ฉันปรารถนา ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อให้ความรักที่ชัดเจนกับเธอ ฉันจะรักทุกอย่างที่เธอเป็น ฉันจะไม่มีเงื่อนไขใดๆในความรักนี้ เป็นฉันเอง และฉันจะไม่ยอมให้ใครอื่นมาทำหน้าที่นี้แทนฉัน หน้าที่นี้เป็นของฉันตั้งแต่ไหนแต่ไรมา ฉันจดจำได้แล้ว ฉันเข้าใจความรู้สึก หลงไหล คลั่งไคล้ ชื่นชอบ พึงใจ ในตัวเธออย่างมากมายแบบที่ไม่เคยเป็นกับใคร ฉันรับรู้เชื่อมั่นและเข้าใจอย่างชัดเจนแจ่มแจ้งณเวลานี้ คงเป็นเพราะเธอกับฉัน ต่างคนต่างครองรักกันมาอย่างนี้ เนิ่นนาน และฉันเพิ่งจะแน่ใจณเวลานี้สามไม้เท้า สามเหรียญ และฉันกำลังเตรียมการ ฉันวางแผนการทุกอย่าง ฉันเตรียมความเรียบร้อย จัดการ ทำทุกอย่างเท่าที่จะทำได้ และจะไม่ทำให้เธอผิดหวัง ต่อให้ต้องสู้เหนื่อยแค่ไหนเพื่อความรัก ฉันพร้อมทำได้ทุกอย่าง รักเธอเหลือเกิน รักเธอเหลือเกิน อยากให้เธอได้รู้ อยากดูแล อยากอยู่เคียงข้าง อยากทำทุกอย่างให้เธอได้รับรู้ถึงความรู้สึกนี้ ได้ยินหรือยัง ได้รับรู้หรือเปล่า ฉันเฝ้ามองเธอเสมอ แม้เธอจะไม่รู้ ฉันก็ส่งพลังงานความรักมาหาเธอตลอดเวลา บางทีที่ฉันเคยเล่าเรื่องเธอให้คนที่ฉันไว้ใจได้ฟัง แล้วถ้าเขาพูดอะไรที่ไม่ดีถึงเธอ ฉันก็ปกป้อง ฉันไม่อยากให้ใครคิดกับเธอในเชิงไม่ดี ฉันไม่อยากให้ใครส่งอะไรเพียงเล็กน้อยมาทำร้ายเธอ แม้จะเป็นเพียงความรู้สึก ฉันก็ไม่ต้องการให้ใครคิดกับเธอในทางนั้น ฉันรู้สึกเจ็บปวดยิ่งกว่าตัวฉันเองเป็นฝ่ายโดนกระทำ ทั้งหมดของเธอเป็นสุดที่รักของฉัน ทั้งหมดที่เป็นตัวตน หัวใจ และจิตวิญญาณ เป็นสิ่งที่ฉันรักและปรารถนา นี่คือความรู้สึกทั้งหมดอย่างแท้จริง เธอจะไม่มีวันลำบาก เธอจะไม่มีวันเสียใจ ถ้าหากเธอให้ฉันมาอยู่ข้างๆ เป็นคนของเธอ นี่คือความรู้สึกอันหนักแน่น ที่ฉันกำลังเพ่ง เพ่ง ส่งมา ส่งกระแสให้เธอได้รู้ว่าฉันกำลังทำอะไร และฉันรักเธอเหมือนเดิม เหมือนเคย ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง เพิ่มเติมคือตอนนี้ ฉันอธิษฐานตั้งจิตมั่น ลงมือกระทำ วางแผนและอยู่ในกระบวนการที่จะทำทุกวิถีทางเพื่อมาอยู่ในชีวิตของเธอ ฉันรู้แล้วแหละว่าไม่มีใครอื่นที่จะทำหน้าที่นี้ได้ดี เท่ากับฉันอีกแล้วนะคะสายลมเปลี่ยนทิศ ฉันกำลังเปลี่ยนทิศทางของเป้าหมายชีวิต ในอดีตฉันไม่เชื่อสัญชาตญาณภายใน ฉันไม่เชื่อความรู้สึกภายในว่าเป็นเธอ แม้จะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นความรู้สึกเชิงสัญลักษณ์ส่งมาถึงฉัน แต่ฉันไม่อาจมั่นใจว่านี่คือเธอหรอที่ฉันตามหา ฉันจึงได้พลัดพรากห่างไกลจากเธอไป แต่วันนี้ฉันเปลี่ยนเป้าหมาย เพราะว่าความรู้สึกไม่เคยหาย ไม่เคยจางคลายแต่มันกลับหนักแน่น นั่นทำให้ฉันได้รู้ว่า ฉันไม่อาจที่จะเดินต้านทานแรงโน้มถ่วงของโลกไปได้มากกว่านี้ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างพยายามรั้งให้ฉันหวนกลับมาหาเธออยู่เสมอ ใจของฉันมันพานจะไหลมาสู่เธอตลอดเวลา ฉันคิดว่าโชคชะตาคงสร้างเรามาคู่กัน และมีจุดประสงค์อะไรบางอย่าง ที่ทำให้เราได้มาพบกันเพื่อที่จะได้สร้างสรรค์ชีวิต และสิ่งนั้นมันคงจะเป็นภารกิจที่เราเคยอธิษฐาน เพื่อที่จะมาทำอะไรที่ดีๆร่วมกัน ฉันอยากจะสร้างครอบครัวไปด้วยกันกับเธอ สร้างความมั่นคงแห่งชีวิตไปพร้อมๆกันกับเธอ ทำให้เธอภาคภูมิ ทำให้เธอได้คุณค่า ทำให้เธอได้สิ่งดีๆ เธอคือความรุ่งโรจน์ และเกียรติยศในชีวิตของฉัน การได้อยู่ข้างๆเธอ ทำให้ชีวิตของเธอดีขึ้น ทำให้ชีวิตของเธอง่ายขึ้น เป็นองครักษ์พิทักษ์เธอ นั่นถือเป็นเกียรติที่ยิ่งใหญ่จริงๆสำหรับฉัน โอ้ติดมาสองใบ Self Love รักตัวเอง Family Time ช่วงเวลาแห่งครอบครัว ฉันอยากให้เธอรัก ฉันอยากให้เธอรักตัวเอง ดูแลตัวเอง อย่าได้ละทิ้ง อย่าได้ยอมแพ้ อย่าได้ปล่อยปละละเลยความรู้สึกของตัวเอง อย่ารู้สึกขาดแคลนความรัก เพราะฉันส่งมาถึงเธอตลอดเวลาหากเธอเปิดใจ เธอจะรับรู้ได้ หากเธอยินดีรับฟัง เธอจะได้ยินคำที่ฉันพร่ำบอกรักนั้น ถ้าหากเธอปล่อยปละละเลยตัวเอง ยอมแพ้หรือไม่ใส่ใจตัวตัวเองแล้วทำให้ตัวเองป่วย ไม่ยอมดูแลตัวเองแล้วทำให้ตัวเองรู้สึกเจ็บปวด ฉันจะเป็นคนที่รู้สึกโศกเศร้าและสูญเสียเช่นเดียวกัน โปรดดูแลตัวเองให้ดีที่สุด รักตัวเองให้ดีที่สุด ให้คุณค่ากับตัวเองให้มากที่สุด ไม่ต้องแคร์ ไม่ต้องแคร์คำพูดของใครที่ว่าเธอ ไม่ต้องสนใจใครก็ตาม ที่มองเธอไม่ดี เธอดีที่สุดสำหรับฉัน และอนาคต ฉันอยากจะมีชีวิตร่วมกันกับเธอ เป็นครอบครัวเดียวกันกับเธอ สร้างสรรค์ชีวิต มีลูกด้วยกัน ครองรักกันอย่างมีความสุขและผาสุกร่มเย็นไปตลอด นั่นคือสิ่งที่ฉันใฝ่ฝัน และสักวันหนึ่ง ฉันจะทำให้มันเป็นจริง นี่คือความรู้สึกของเขาหรือเธอที่มีต่อคุณณเวลานี้นะคะ เขารักคุณ และเขาอยากสร้างครอบครัวร่วมกันกับคุณ ในอดีตเคยปฏิเสธหัวใจของตัวเอง แต่วันนี้สายลมเปลี่ยนทิศ เขาไม่อาจต้านทานโชคชะตาได้อีกต่อไปแล้ว เขาไม่เคยหมดรักคุณเลย เขาไม่ได้เพิ่งมามั่นใจว่ารักคุณด้วยซ้ำ เขามั่นใจว่ารักคุณตั้งแต่ไหนแต่ไรมา แต่เขาไม่มั่นใจว่าจะอยู่ครองคู่กับคุณได้หรือไม่ แต่วันนี้เขาเชื่อแล้วว่าเขาเกิดมาเพื่อเป็นคนที่จะต้องครองคู่อยู่กับคุณ และไม่มีใครอื่นที่จะทำหน้าที่นี้ได้ดีเท่ากับเขาอีกต่อไป และเขาจะไม่เสียสละ เขาจะไม่มีวันเสียสละคุณให้ใครด้วยนะคะสำหรับวันนี้เอฟขอทำนายให้เพื่อนๆเท่านี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขในชีวิตนะคะ มีความสุขในความรักนะคะ ความรักปกป้องคุ้มครองทุกคนเลยค่ะ สมหวังในความรักทุกคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ